ปัญหาสะเก็ดหินดีดสีหลุด รอยขีดข่วนที่ป้องกันแล้วก็ยังเกิดอยู่ หรือโดนเบียดโดยที่ไม่รู้ตัว ไม่อยากเคลมสีบ่อยๆ เพราะกลัวสีไม่เหมือน ดูคลิปนี้ค่ะ วันนี้การปกป้องสีรถแบบใหม่ ด้วยเทคโนโลยีฟิล์มใสกันรอย ที่สามารถป้องกันสะเก็ดหินและรอยขีดข่วนได้ 100%และยังช่วยให้สีเงาฉ่ำอีกด้วยค่ะ ตัวอย่างคันนี้ BM Series 3 เจ้าของรถเลือกติดเป็นฟิล์มกันรอยแบบทั้งคัน ทั้งภายนอกและภายใน ด้วยการเลือกเนื้อฟิล์มเป็นเกรด TPU ที่มีความหนาถึง 210 ไมครอน และร้านเราใช้ซอฟต์แวร์ในการ pre-cut แบบฟิล์ม ให้การติดตั้งฟิล์มมีความสมบูรณ์แบบค่ะ หลังจากการติดตั้งฟิล์มกันรอย สีรถมีความเงาฉ่ำ และเนื้อฟิล์มมีความเรียบเนียนเหมือนไม่ได้ติด รับประกันเลยว่าเจ้าของรถจะใช้รถอย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องสีรถอีกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมผลงานใกล้ๆกันเลยค่ะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจกุนซือคาสปา หรือโทร 093-112-4181 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ